โอ้ยมื้อนี้มากินเมี่ยงปลาเผาครับฝนตกหำครับ แล่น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 บ่แล่นมันสิเปียกครับ เพิ่นว่าเพิ่นได้หมองนั่งดีเนาะ บัดตายมันบ่แม่นตัวนี้
สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้บอกว่าสิมาเฮ็ดเมี่ยงปลาเผาครับทุกคนมื้อนี้มากับน้องปิมครับเอ้ยมื้อนี้มา
ปลา อ๋อพี่สา
มื้อนี้มาครับมื้อนี้มากับพี่ปิมครับ ปิมสวัสดีหน่อย สวัสดีค่ะ
อืม
เดี๋ยวบอกว่าสิเผาแล้วมาเฮ็ดเมี่ยงกินครับทุกคนมื้อนี้หาเกลือครับน้องปิมกระทะพี่ปิมกระทะครับ เขาเห็นหลายเห็นในติ๊กต็อกเขาเลยเป็น
เหรอ
เป็น โอ้ใส่กำด้วยเหรอ ใช่ มันจะได้ แซ่บ ใช่มันจะได้เสียตา
อืม
เสียตาร้องไห้ แล้วพ่อแม่ลูกเนี่ย
อย่าเอามือไปเปื้อนใส่พื้นลูกสกปรก
แล้วพ่อแม่ลูกแม่ดิ
ทำไมอ่ะ
แม่เอิ้นหนูเป็นว่าอีหล่ะ
อ่ะกับบักหลาไง กับอีหลากับบักหลาไงกับน้องปิมกับหลานแม่เนาะ
เพราะงี้นะอยากเป็นเป็นเป็นพีให้หน่อย
เป็นน้อง
โปะเกลือเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาไปย่างก่อนครับ นางล้อปลาสุกครับมาที่นี่ ทุกคนจำพี่สาเด็กพ่อที่บอกลาตัวน้อยๆน่ะนะที่อ้วนตุ๊กตุ๊กน่ะนะ พี่สาเคยถ่ายคลิปกับบอกลาอยู่นะครับจำได้บ่ครับตอนนี้พี่สาเป็นสาวแล้วนะครับน้องปิมไม่เคยถ่ายคลิปกับบอกลาเลยครับน้องปิมเพิ่งถ่ายคลิปกับบอกลาแค่ปีเดียวเองครับ
ปีเดียว <laughs> คลิปเดียวหรือเปล่า
โอ้ยถุงยังนี่
ว่าสุกง่ายดอกลูกมันโตใหญ่ อยากกินแล้วติ
พอตัดภาพมาปลากระสุกเรียบร้อยแล้วครับ
ตอนนี้ปลากระชุกเรียบร้อยแล้วครับถึงเวลากินนะครับเมียงปลาเผาครับ ตอนนี้พี่สากาดเขากล่องแล้วนะครับตอนที่แรกพี่สาพกล้าเขากล่องครับ
ทำไมพี่สาวประกาศของ
พี่สาอายครับ เอ๊ะแม่ปลาคือดำใช่ไหม
กะแกะอันนี้มันออกเดี๋ยวมันก็เซาดำ
มันกี่เท่าเลย นี่นี่แบบนี้คุณคุณเนี่ย มาค่ะทุกคนมากินเมียงปลาเผาก็บักลาครับ ว้าว โอ้
มึงบักหลายืมสอนซ้ำนี่ก็บ่ได้เนาะพี่ปิงก็ได้เนาะ
ทุกคนระวังก้างคาคอด้วยนะ อ่ะบอกเลย วันนี้บรรยากาศดีมากครับทุกคน พี่ปิมพี่สาแย่ปอแย่
จะแม่นเสียบพร้อมกันคักเนาะ ประสานเสียงกันคักอโลด บักหลากะคนตัวน้อยๆกินบ่ทันพี่สองคนดอกครับ
พี่สาเป็นปี พี่สาเป็นพี่บักลานะครับพี่ปิมก็เป็นพี่บักลาครับเป็นญาติกันครับ พี่ปิมเป็นหลานตาน้อยครับอันนี้พี่สาอันนี้พี่สาเป็นหลานยายเตี้ยครับบักลาเป็นหลานยายจะเป็นเป็นหลานตาเขียนหัวโลนครับ โอ้โหของอื่น
การนายหัวโล้นบ่
พ่อใหญ่ไหนพ่อใหญ่ไหนหัวลาน
เอ้ยเอ้ย นี่หัวโล้นก็หัวล้านนะนะ
พุ่นน่ะทุกคนพากันกินเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บครับอย่าพากันน้ำลายไหลน้ำหมอกลาเด้อล่ะพุ่นน่ะม่อมเอาม่อมเอากินแซ่บหลายครับ
ถ้ากินบ่เบิดปรับเด้อผู้ละสิบบาท มีจ่ายบ่
มี
ผู้ละสิบบาท
บ่มี
เอาบ่มีเฮ็ดจังไดบัดนี้
ลามี
เป็นมาก่อนตัว
โอนดิ
โอน <laughs> โอนให้ผู้ใดโอนให้
หนูน่ะแหละ
เหรอ
ไปโอน มาโลกอนเด้อให้คนกินกินต้นค่อยกินเออโอ้ยหำหำได้กินหลายอยู่ดอก มีแต่คนอ้วนสมบูรณ์ดีครับ
ใส่ผู้ใดอ้วนสมบูรณ์
พี่สากับหลากับน้องปิมครับ
น้องปิมอีกแล้ว
เอ้ยพี่สากับหลากับพี่ปิมครับ
มันเคยโตครับทุกคนบอกลาชอบเอิ้นบอกลาชอบเอิ้นพี่ปิมว่าน้องปิมแหม พี่ปิมเป็นพี่หลานนั่นแหละแต่ว่าบอกลาชอบ
เผ็ดไหมพริกน้ำจิ้มเผ็ดน้ำจิ้มเผ็ดไหม
เว้ากับพี่ปิมว่าน้องปิมน้องปิมครับ
พี่ปิม
ไม่ใช่คนแต่จมให้ลาอยู่เด้
ปิง
จมว่า
อื้อหือ
ลาเอิ้นพี่ปิมว่าน้องนี่ล่ะ
โอ้ยมาลูกจัดการ
เขาเป็นพี่
หนูก็ยาวกลางมาดู
มาเอิ้นเขาว่าน้องมาน้องในจังไหน
เนี่ย เป็นตามากลางเต็นท์นอนได้เลยเนาะทุกคนมาบ่ ควายมาละควายมาละควายเริ่มมาแล้วครับทุกคน ถ้าถ้าถ้าควายมาเล่นน้ำครับได้วิวเลยดีเลยนะครับ ควายจะขี่ใส่น้ำครับ แล้วควายกับสิมาซอยบักลากินด้วยครับมันนั่งกินมองนี่ยามไรควายมายามนั่นครับ มาละมาละมาละ พักกันกินปลาเบิดโคงตูแล้วครับลูกลูกซึกอิ่มแล้วครับ
แค่กายเดียว
วันนี้ก็ที่นั่งมึงคุยเล่นน้ำมาที่นี่ครับทุกคน
นั่งมึงควายเล่นน้ำชิวๆเลยครับบรรยากาศดีๆเลยครับสดๆเลยครับ พุ่นน่ะเพิ่นพากันว่ายน้ำคือสิเย็นดีครับควายน่ะ ปลาก็อยากลงไปนั่งหลังควายดูดีครับแต่ว่าบอกลาบ่กล้าครับเดี๋ยวบอกลาตกน้ำตายเอาครับถ้าตกน้ำตายขึ้นมานี่หาไม่เจอเลยนะครับปิดหัวเลยครับ
อะไรอยากเล่นกับกล้วยบ่ล่ะลูก ไป
เอากู้ภัยมาก็บ่เห็นครับก็ตามหาบ่เห็นเลยครับ บอกลาก็เฝ้าไปซื่อๆดอกครับไผสิไปลงน้ำกับควายครับลงน้ำก็ลึกควายก็สิฟิต กระปิ้งก็สิดูดเลือดครับ บรรยากาศสวยอีหลีครับทุกคนทุกคนว่าบ่ครับ พุ่นเพิ่นพากันนั้นนั่งอ่ะ เพิ่นว่าได้วิวดีครับ
ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะครับติดกลับบ้านแล้วครับฝนตกครับทุกคน สวัสดี สวัสดีครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งทางนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
นี่นะครับ ฝนมาแล้วครับ
จุ๊บจุ๊บฝนมาแล้วครับรีบไปบ้านก่อนครับ ไปแล้วนะ
นั่งไปนั่งมาฝนหำหัวจ่อยครับฝนหำครับ <laughs> อันแลนแลนเคียงกันมีแต่ผู้ดักง่ายๆนี่ <laughs>
ผู้ใดดากใหญ่
ตางนี่แหละดักง่ายกับพี่ปิมกับน้อง
กลับบ้านบ่ได้ครับฝนหำครับ
กับพี่สาครับ
ว่าสิไปเล่นน้ำคลองอดเลยครับ
รอบนี้จบคลิปจริงๆแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ